ไปเดินกลับห้องปิดประตูด้วย อุ้ย เดี๋ยวนะครับทุกคนนะ What ทำไมมันมีคนมายืนอยู่บนกล้องวงจรปิดวะเฮ้ย แล้วคือไอ้เนี่ยมันคือเป็นผู้ชายเสื้อฟ้า <laughs> ที่เราเห็นตอนต้นเกมหน้า intro อันนี้คือผมควรเดินลงไปหาเขาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยผมทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย เอาละครับทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับในวันนี้เรามาอยู่กันใน Camera Feed นะครับเป็นเรื่องของตัวเรานะครับที่ต้องการที่จะหางานทำใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆเนี่ยก็มีเพื่อนของเรานะครับได้ทำการเปิดโกดังขึ้นมาใหม่แล้วก็ทำการจ้างเราด้วยเงินที่ค่อนข้างที่จะสูงแปลกๆนะฮะให้มาทำงานหน้าที่แบบเป็นยามอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งหน้าที่ของเราก็ไม่มีอะไรยากนะครับแค่ตรวจตาสอดส่องอะไรทั่วไปตอนดึกอะไรอย่างนี้เอาเป็นว่า เรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับทุกคนเอ้ยแต่เดี๋ยวนะ ก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยไอ้ตรงด้านขวามันก็มีเขียนด้วยนะเขาบอกว่าเอ้ยสวัสดี camera guy ก็คือ <laughs> เราน่าจะแบบคอยถือกล้องแบบเพื่อตรวจตาอะไรอย่างงี้ป่ะเขาบอกว่างานเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ basic มากๆเลยนะครับก็คือรักษาความปลอดภัยทุกอย่างและซึ่งตัวเราเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นในนี้เลยนะฮะ <laughs> เอออะไรคือกังวลเรื่องที่จะเกิดขึ้นในนี้ไม่มั่นใจนะฮะเอาโอเคเข้าไปดูกันดีกว่านะฮะทุกคนว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงอุ้ย โอ้ my god อันนี้คือแบบว่าเราอยู่ที่โกดังใช่ไหม หรือว่าที่ทำงาน โอ้แต่คือเกมนี้คือแบบ ตัวเราเดินช้ามากนะครับทุกคน อันนี้คือแบบว่าวิ่งก็ไม่ได้นะฮะ อันนี้คือผมกดเดินสุดกำลังแล้ว ประตูนี้เข้าไม่ได้นะฮะ เฮ้ย สวัสดีครับใครอ่ะ What เอ้า Camera feed เอ้า อะไรวะเนี่ยตกใจหมดเมื่อกี้ อันนี้เป็น intro นะฮะ โอเค อันนี้มันก็มีเขียนบนไวท์บอร์ดกระดานนะฮะว่าโอ้สวัสดีตากล้องคนใหม่งานของนายเนี่ยมันก็น่าที่จะง่ายแล้วก็ basic มากๆทุกอย่างเนี่ยมันก็ปลอดภัยดีสำหรับงานนี้นายเนี่ยไม่ต้องกังวลกับเรื่องอะไรเลยนะอ่าแต่ซึ่งข้อเสียก็คือนายเนี่ยอาจจะเบื่อนิดหน่อยถ้านายมาทำงานนี้ <laughs> โอเคครับแล้วเราก็สามารถดูรอบๆนะฮะ โชคดี อ๋อฮะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นนะฮะโอเค อันนี้ก็คือเป็นกล้องวงจรปิดนะครับผม เป็นห้องของยามทั่วไป อ่าผมไปดูข้างนอกสิ ข้างนอกนี่อุ้ยทำไมห้องเขาหรูจังวะ อ่าเขาบอกว่า เหมือนด้านนอกมันจะมืดนะครับทุกคน ด้านนอกมืดนี่คืออะไร อันนี้คือน่าจะเป็นห้องพักหรอปะ โอ้จริงห้องพักยามคือแบบหรูมากอะดูดิ มีโทรศัพท์ด้วยใช้งานได้หรือเปล่าเนี่ย ใช้ไม่ได้นะฮะ เฮ้ย ตรงนี้มีป้ายแบบโปสเตอร์คำคมว่ะ เฮ้ย ถ้าคุณต้องการมันก็แค่ทำงานเพื่อมันนี่ เอาไปใช้ได้นะครับทุกคน เออโคตรคมอ่ะ โอเคฮะ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่ง ตีหนึ่งสิบห้านะครับผม ห้องน้ำว้าว เอาจริงเราแบบหรูมากเลยนะห้องเราเนี่ย โอ้โห มีทั้งกาแฟกาแฟ เอาโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราออกไปสำรวจด้านนอกกันดีกว่านะครับ เอว่าแต่อันนี้ห้องทำงานเหรอ ด้านนอกก็บรรยากาศเป็นป่านะครับทุกคน โอ้โห แล้วตอนนี้ก็มืดแล้วด้วย ไวท์บอร์ดเขาเขียนอะไรวะเนี่ย เป็นรูปหน้าคนยิ้มนะฮะ อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปสำรวจด้านนอกกันดีกว่านะครับทุกคน อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นโกดังใช่ไหม ฉันรู้สึกว่าที่นี่มันค่อนข้างที่จะมืดนิดหน่อยนะ จริงปะเนี่ย ก็สว่างนะพี่ชาย เออ มันก็มีไฟนะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นเครื่องคิดเลขนะฮะ เอาจริงบรรยากาศมันก็ดูไม่ค่อยน่ากลัวนะทุกคนนะ เออ เฮ้ย เกมนี้วิ่งได้นะทุกคนนะ เฮ้ย เอาจริงเกมผีมันจะสยองขวัญตอนที่เรารู้ว่ามันวิ่งได้นั่นแหละ เออเอาโอเคฮะ มันไม่น่ามีอะไรให้เราทำใช่ไหม ด้านนอกก็อันนี้น่าจะเป็นทางเดินออกไปนะฮะ ซึ่งเขายังไม่ให้เราเดินออกไป อุ้ย โอเคครับ เดินสำรวจอยู่ดีๆ มีเสียงโทรศัพท์เข้าเดี๋ยวนะ ก่อนอื่น เดินไปรับก่อนนะครับทุกคน อะไรอ่ะ มีคนโทรมา ฮัลโหล ใครโทรมาน่ะ What เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไม ปลายสายที่โทรมามันเหมือนแบบ มันทำเสียงเหมือนมันดมอะไรสักอย่าง เออใช่ปะ อะไรวะเนี่ย มันดมอะไรของมันวะ อ่าเอ เดี๋ยวนะ อ่าเขาบอกว่าเหมือนเราจะต้องไปปิดไฟด้านล่างเหรอใช่ปะ อ่าโอเคครับ ต้องไปปิดไฟตรงทางเดินบันไดเหรอ หรือว่าอะไร วะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ อยู่ดีๆไฟมันดับไม่ใช่อะไร ใครมาปิดวะ เฮ้ย มันไม่น่านะ ตัวเราก็ไม่ได้มาปิดนะครับทุกคน อีมันแปลกนะเนี่ย แต่คือประเด็นเมื่อกี้มีเสียงคนโทรมาทำเหมือนคนอะไรดมอะไรสักอย่าง มันดมอะไรของมันวะ โอเค แถวนี้มันยังคงไม่มีอะไรหรอกเนาะ โอ้ยตรงนี้เสียวมากฮะ เสียวคนเดินเข้ามา โอเคครับทุกคนผมว่า ปิดประตูแล้วกลับห้องเราดีกว่า บรรยากาศไม่ค่อยดีแล้ว ไปเดินกลับห้องปิดประตูด้วย อุ้ย เดี๋ยวนะครับทุกคนนะ What ทำไมมันมีคนมายืนอยู่บนกล้องวงจรปิดวะเฮ้ย แล้วคือไอ้เนี่ยมันคือเป็นผู้ชายเสื้อฟ้า <laughs> ที่เราเห็นตอนต้นเกมหน้า intro อันนี้คือผมควรเดินลงไปหาเขาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยผมทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย อะไรอ่ะวัดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว ทำไมอยู่ดีๆคำบนกระดานมันเปลี่ยนไปวะเขาบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างมันดูไม่ค่อยปลอดภัยเพราะว่ามันจะมีเรื่องแย่ๆบางอย่างเกิดขึ้นอะ โอ้โห ผมไม่ต้องบอกก็รู้ครับเรื่องแย่ๆอะไรเกิดขึ้น อันนี้คือผมต้องเดินไปหาผู้ชายคนนี้ใช่ไหม เพราะ ประเด็นคือผมเอาลงไปอะไรติดมือได้ปะเนี่ย มีไม้อะไรบ้างวะเนี่ย มีไม้อะไรพวกนี้ปะไม้หน้าศาลอะไรเงี้ยนะฮะ เออ เดินลงไปหาเขากันนะฮะเฮ้ย อุ้ยโห โอ้โห มันมาไม่พอมันพังข้าวของแล้วคือล็อกประตูไว้ด้วย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เออเหมือนเราต้องการค้อนนะครับเพื่อมาเอาไม้ตรงนี้ออก โอ้โหแล้วประเด็นคือเอาค้อนอยู่นี่ โอ้โหแล้วมันพังเข้าของสลิดเลยนะฮะ เอาโอเคตอนนี้เราก็ออกหมดเรียบร้อยแล้ว เอว่าแต่ตรงนี้ของมันพังทลายอะ เราควรทำอะไรกับมันดีวะ อ๋อเหมือนเราเดินออกไปนอกร้านนะครับทุกคน อะไรอะ เอ่อผมเนี่ยก็ได้บอกคนอื่นเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ผมได้เจอมา และพวกเขาเนี่ยก็คิดว่าผมเนี่ยบ้าไปแล้วเอ้า แล้วหลังจากนั้นผมก็ก็ได้ออกจากงานอย่างรวดเร็วอะ เอ้า คืออะไรจบแค่นี้เลยเอ้า เดี๋ยว มันคืออะไรครับเนี่ย อันนี้คือเกมแบบ สยองขวัญที่สั้นที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมานะทุกคน เฮ้ยมันสั้นมากเลยนะ โอ้โหแล้วประเด็นคือคลิปนี้มันจะถึงสิบนาทีไหมครับเนี่ย <laughs> โอเคครับก็ถือว่าเอ้ยก็ถือว่าเขาทำภาพได้ดีนะครับผมโอเคครับขอบคุณที่มาเล่น เฮ้ยโอ้ ทุกคน คือคนนี้เนี่ยว่าไม่ได้นะถึงเขาจะทำเกมสั้นแต่คือแบบ เขาทำน่าสนใจหลายเกมอยู่นะเฮ้ยเอาจริงเดี๋ยวคลิปหน้าๆเนี่ยผมจะมาเล่นของพี่เขาเนี่ยแหละเออทั้งหมดเลย อ่ะเดี๋ยวกดติดตาม เอ่อร้านเกมพี่เขานะฮะ เฮ้ยเอาจริงเขาทำได้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะเนี่ย อันนี้คือเกมอะไรอ่ะโอ้โห โอ้โหน่าเล่นจัด คลิปหน้าต้องเล่นแล้วแหละ <laughs> อ๋อเออก็ว่าอยู่ทำไมเกมพี่เขาสั้นนะฮะอ่าโอเคทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอไปที่มันสั้นนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะเล่นเกมแบบ ที่พี่เขาสร้างเนี่ยเออทั้งหมดเลยนะฮะ อ่าโอเคทุกคนก็ขออภัยนะฮะที่คลิปนี้มันค่อนข้างที่จะสั้นนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะเล่นเกมนี้นะฮะ ก็คือ Ren Nightmare เฮ้ย ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะฮะเขาบอกว่าเรื่องราวเนี่ยก็คือตัวเรามีแฟนสาวคนนึงเนี่ยที่อ่าอยู่อาศัยค่อนข้างที่จะห่างไกลจากเรานะครับซึ่งตัวเราอ่ะเหมือนขับรถไปหาเธอใช่ไหมเห็นปะ อ๋อฮะโอเคฮะคือค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยภาพนี่ค่อนข้างที่จะแบบหลอนใช้ได้ อ่าโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน <laughs> อ่าถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน